Journey the Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย Yamaha Grand Filano ยาสีฟัน Systema Advanced Charcoal โครงการบ้านทอสเพื่อข้าราชการ
หอย ฝนไม่น่าตกเลยอะพี่เกด
อืม
มันไปดูเลยเนี่ย
เฮ้ยเซ็ง
พี่พี่อย่าเพิ่งเซ็งสิ
เดี๋ยวไข่มุกคือเรานั่งรถมาตั้งไกลคือพี่ไม่ได้อยากมาดูอะไรอันนี้คือยังไงอะไม่เก็ตอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังแล้วกัน
ได้เห็นแน่นอนแล้วหนูจะพาไปดู
หินรูปร่างประหลาดประหลาดเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นหินธรรมชาติแต่เมื่อถูกน้ำและลมกัดเซาะเป็นเวลาหลายล้านปีอะนะชั้นหินที่เนื้อไม่แข็งมันจะพังกลายเป็นโพรงหรือกลายเป็นคอดเว้ามากกว่าหินชั้นอื่นจนมีสภาพแบบเป็นหินแบบนี้แหละ
อืม
ข้อมูลแน่นเนาะ
ข้อมูลแน่นเนาะ
แน่นนะ <laughs> อ่าน
ไม่ตลกอ่ะพี่แกหนูกำลังเครียดอยู่นะ
รู้สึกชนะใช่ไหม
<laughs> ชนะ
รู้สึกชนะแล้วหัวเราะแบบเหนือมาก
คือหนูมาไกลอ่ะนึกออกปะเนี่ยดูดิอย่างเงี้ยมันไปอยู่ข้างบนนี้ได้ยังไงพี่ก็อยากจะไปดูเข้าใจปะ
ก็ฝนมันตกเดี๋ยวหนูจะพาไปดูพี่อาจจะได้เห็น ว่ามันสวยแค่ไหน แล้วก็เลิกทำหน้าตุป่องตุป่องงอนตุป่องตุป่องกันแล้ว
สถานที่สำคัญต่างๆ จะมีเรื่องเล่าหรือตำนานแตกต่างกันออกไป บางที่จะแฝงไปด้วยความน่ากลัว หรือเป็นเรื่องเล่าของภูตผีปีศาจ บางที่เป็นแหล่งรวมวัฒนธรรม และในหลายๆสถานที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของความรักที่เล่าขานกันมาเนิ่นนาน ดังเช่นที่นี่
เฮ้ย สวยของจริงใหญ่มาก
สวยมาก
สวยอ่ะ
ดีนะ
ดูยิ่งใหญ่อลังการนะ
หนู ดีนะหนูหยิบร่มมา เพราะรู้ว่าฝนต้องตกแน่ๆเลย
เออเออดีแล้วดีแล้ว
เออแต่ดีจริงๆอายทำไมอายถึงอยากมาที่นี่อ่ะ
พี่เกก็หนูชอบหนูอินอะไรกับที่มันเป็นแบบประวัติศาสตร์อินกับท้องฟ้าภูเขาก้อนเมฆและที่เนี่ยคือเขามีแบบเรื่องราวเกี่ยวกับความรักด้วย
แสดงว่าพี่อายกำลังมีความรัก
เฮ้ยบ้าใครมีความรักไม่มี
เสียงสูงทำไมอ่ะ
บ้าใครมีไม่รู้
เออไหนไหนเล่าประวัติให้พี่เกดฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง
ที่เนี่ยเหรอ
เป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันมาช้านาน ว่าท้าวกงพาน เจ้าเมืองพาน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณภูพระบาท ได้ไปขอนางอุสาจากฤาษีจันทามาเลี้ยงเป็นราชธิดาบุญธรรม แต่เมื่อเวลาผ่านไป นางอุสานั้นมีความงามเป็นเลิศ วันหนึ่งนางได้ไปเล่นน้ำที่ลำธารใกล้ตำหนัก นางได้เก็บดอกไม้มาร้อยมาลัยเป็นรูปหงส์ลอยน้ำไปเพื่อเสี่ยงทายหาคู่ มาลัยรูปหงส์ได้ลอยไปจนถึงเมืองปะโคเวียงงัว ที่มีท้าวบารสเป็นโอรสของเจ้าเมือง ท้าวบารสออกตามหาเจ้าของมาลัย และได้พบกับนางอุสา และก็อยู่กินกันอย่างมีความสุข
ถ้างั้นนิทานเรื่องนี้ก็จบแบบ happy ending เหมือนทั่วๆไปอะดิ
<laughs> ไม่ใช่ จริงๆแล้วนิทานเรื่องนี้จบแบบโศกนาฏกรรม
จริงเหรอ
ใช่ ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยท้าวกงพานบิดาของนางอุสาเนี่ยไม่ยอม ก็เลยคิดกติกามาว่าจะมาสร้างวัดแข่งกันกับท้าวบารสว่าถ้าใครเนี่ยสร้างเสร็จทีหลังจากที่ดาวประกายพฤกษ์จะขึ้นคนนั้นแพ้แล้วก็จะถูกประหาร
อืม ใครแพ้ถูกประหาร
ใช่ พี่เลี้ยงของนางอุสาก็ออกอุบาย เอาโคมไฟไปวางเอาไว้ทำให้บิดาเข้าใจผิดคิดว่าดาวขึ้นแล้วก็เลยยกเลิกการสร้าง ปึ้ง
อ๋อ
อ้าว อย่างนี้ก็ต้องถูกประหาร
ทีนี้ คุณพ่อก็ต้องโดน
ใช่
ปัง
คุณพ่อก็ถูกประหารไป ทีนี้นางอุสาก็เลยตรอมใจ เพราะว่าเหมือนแบบไม่โอเคอะที่ พ่อตัวเองก็ตายใช่ไหมเออแล้วคือนางก็ตรอมใจตายท้าวบารสก็ตรอมใจตายคือสุดท้ายก็คือเป็นโศกนาฏกรรมที่ทุกคนตายกันหมดเลย
อืม โหยเศร้าเนาะ
โหย
อืมเนี่ยแล้วตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นแบบหีบศพของท้าวบารส
น่ากลัว
ใช่
อืม
เขาว่ากันว่านะ แต่ว่าที่หนูสนใจมากกว่านี้มันคือรูปแบบของหินที่วางแบบเนี้ย
นี่แหละ
เพราะว่าคือมันเหมือนมีคนเอามาจับวางจับวาง
ใช่
ใช่เลยใช่เลย
แต่จริงๆมันคือธรรมชาติเนี่ยดูอย่างก้อนนู้นดิ
คือจะดูเหมือนแบบว่าตรงโคนที่หินวางอยู่เนี่ยจะเหมือนเป็นเล็กๆแล้วก็จะมีหินก้อนใหญ่ๆวางอยู่ข้างบน
ใช่เปรียบเหมือนเห็ด
เออใช่ใช่คล้ายๆเห็ดเหมือนเห็ดอ่ะ
คือเหมือนมีคนเอาไปวางแต่จริงๆมันคือธรรมชาติอะจริง
เขาให้
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งนะ ที่อายยังไม่รู้แต่พี่อะรู้เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง ว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ยที่เนี้ย
ที่นี่ก็กำลังจะถูกเสนอชื่อให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีนี้ค่ะ
อ้าวรู้แล้วนี่
เก่งจัง
เก่งอ่ะ
เก่งปะ
หนูอยากต่อยด้วย
ปิ้ว
โอ๊ยทำไมต่อยพี่แรง
ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว
ปิ้ว
เรียบร้อยไข่มุกถึงแล้ว
เย่ เดี๋ยวหนูมานะ อย่าแอบหนีไปไหนนะถ้าเกิดว่าพี่สองคนหนีไปอ่ะแสดงว่าไม่เก่งเลย
หนูหัวร้อนทำไมลูก
เดี๋ยวมานะรอด้วยนะ
โอเค หัวร้อนเนาะ พี่ว่านะไข่มุกมีพิรุธพิรุธไหม
อืมนั่นดิ
ไปกดตังค์แล้วก็แบบดูลับๆล่อๆลนๆไงไม่รู้
ดูลนลน หรือว่าน้องกดเงินไปจ่ายค่าแชร์อะ
หรือว่าแทงบอลเมื่อคืนแมนยูชนะด้วย
หนูว่าไม่ใช่นิสัยน้อง
แล้วมันเป็นนิสัยใครอ่ะ
ถ้าเป็นพี่ว่าไปอย่าง
พี่รู้แล้ว ไข่มุกน่าจะกดเงินไปให้แม่แน่เลยทำงานที่กรุงเทพแม่อยู่อุดรไม่เจอแม่นานน่าจะกดเงินไปให้แม่เออ
แล้วมาอุดร มาหาแม่ ชัวร์
ชัวร์
น่ารักเนาะ
น่ารักอ่ะ
กตัญญูอะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
มีลูกแบบนี้ดีไหม
ดี
อยากมีลูกไหม
อยากหนูอยากให้น้องหนังสือหนูเป็นแบบเนี้ย
นี่ลูกชื่อหนังสือเหรอ
หนังสือ
แล้วหาพ่อได้ยังจะมีลูกอ่ะ
ลูกหนูก็ชื่อหนังสือเรียน
ลูกหนูชื่อเฮ้ย
หนู
มาแล้วไปเที่ยวต่อได้
ไป
กดตังไปไหนเนี่ย
ไม่บอก
ก่อนจะไปเที่ยวต่อปิดประตูก่อนลุย เดี๋ยวที่นี่เหรอที่ไข่มุกนั้นมา
ใช่ เห็นว่าที่เนี่ยแหละ
มาแล้วค่ะ
อะไรจะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับสวัสดีครับ
ะ
ะ ไก่ตู้ป่องค่ะ
ไก่ตุ๊บป่อง
ไก่จุปอง ก็คือแปะซาไก่เหรอ
ค่ะ
นี่คือแป๊ะสาไก่เหรอครับ
คะ
ค่ะ
เจไทยแลนด์ใช่
สวัสดีครับเจเจ
สวัสดีค่ะ
ไหมคะ
ไทยแลนด์
สวัสดี
สวัสดี
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันเดี๋ยวชื่อในบัตรประชาชนนี่คือ
นางสาวไทยแลนด์ค่ะ
นางสาวไทยแลนด์ มิสไทยแลนด์ไง
มิสเตอร์แล
เออ
นด์ต้องเหมือนหนูไปเก็บง่วงหรือไปเก็บตัว
ไม่ไม่ครับ
พี่ไม่สนใจมุกหนูเลย
ค่ะ
อันนี้คือแป๊ะซะไก่ใช่ไหมครับหรือว่าไก่ตุ๊บป่อง
ค่ะค่ะ ค่ะไก่บ้านนึ่งค่ะ
เป็นชื่อนี้ครับ
แล้ววิธีกินนี่คือกินยังไงคะ ก็ มีผักด้วยใช่ไหมคะ
มีผัก ค่ะ ผักแล้วก็เอาไก่อย่างนี้เลยค่ะ ใส่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไก่ชอบตรงไหน
ครับ
ชอบตรงไหนก็
อ๋อผมชอบเนื้อเนื้อครับแต่ว่าน้องผมชอบกระดูก
เนื้อเนื้อ แล้วใส่น้ำ
นี่น้ำจิ้มมีสามแบบนี้คือใส่พร้อม
ใส่น้ำเดี๋ยว
ค่ะ
กันเลยหรือว่าไงคะ
ทีเด็ดน่าจะเป็นที่น้ำจิ้มอันนี้อันนี้แบบเป็นน้ำจิ้มแบบถั่วๆหวานๆ
อ่า ค่ะ หวานค่ะ หวาน
น้องชอบอันเนี้ย
ค่ะ
ผมชอบอันนี้
นุ้ยหนูก็ชอบอันนี้
แจ่วปลาร้าค่ะ
พี่ชอบอันนี้
เหมือนกัน หนูชอบอันนี้ก่อน
พี่ชอบอันนี้ก่อนพี่ชอบอันนี้
หนูชอบก่อนหนูชอบก่อน
ครับโทษทีครับ
ค่ะ
อืม
เป็น
ลองชิมดูนะคะ
มันหอมมากเลยอ่ะ
ผมขออนุญาตทานฝีมือของคุณพี่เจไทยแลนด์ครับ
ค่ะ
พี่เกด
นั่นเหรอ
โอ้โห หูไม่กัดดิไม่เก่งเลย
อืม อร่อยจริงครับ มันมีไอ้ใบนี้มันทำให้เราแบบนัวๆหอม
ค่ะ ก็ไอหอมสด
สลัดแหน่ หนูลองชิมเลยนะคะ อิทาดากิมัส
ๆผมว่า
น้ำจิ้ม
ทีเด็ดน่าจะอยู่ที่อันนี้ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ก็น้ำจิ้มที่เราชอบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ขอขอตัวนะคะ
อ๋อได้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คะ
ค่ะ
พี่เจไปแล้วเราใช้มือแล้วเมื่อกี้เขินพี่
ไก่อร่อยมากเลยแต่อยากรู้ว่าเจ๊ไทยแลนด์ใส่อะไรให้หนูกินหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวเจ๊ไทยแลนด์ก็ทำตามสูตรเจ๊ไทยแลนด์
หนูบอกเลย โอ๊ย
ช้อนชนกัน
เขาว่าจะมีคนมาหา
นี่แหละเอ้
ตำบักหุ่งมาแล้วจ้า
โอ้ย
เดี๋ยวก่อน หนู หนู
แล้วก็หมกปลาจ้ะ
หนู หนูหายไปเลยหนูพาใครมา
เดี๋ยว
ปลาเนื้ออ่อนทอดก็มาค่
มากับคุณแม่ค่ะ
สวัสดี
ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
ครับนี่คือคุณแม่น้องไข่มุก
สวัสดีค่ะ ใช่คุณละไมไทยแลนด์โร
เป็นแม่เป็นแม่น้องไข่มุกอุ้ยแต่ว่าหน้าเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ไหนลองทำหน้าตาน่ารักเหมือนกันห้าสี่สามสอง
<laughs> แม่น่ารัก
จะเอาเรือเราจะไปไหน
เดี๋ยวไข่มุกไปนินทาผมให้แม่ฟังใช่ไหมผมรู้เลยชัวร์เลย
เยอะเลยเยอะเลยไข่มุกบอกว่าพี่เกต
ครับ น่ารัก
พี่เกตกวนประสาท กวนประสาท
แม่รู้ยังว่าตอนนี้คนที่กวนประสาทไม่ใช่ผม
คุณกมลค่ะ
ใครคะ
เฮ้ยคุณกมลพ่อเรา
นี่ไง
พ่อชื่อกมล
เอาเหรอลูกเคยชื่อกมลเนตร
เย็ด
ไข่มุกนินทากมลเนตรให้แม่ฟังมาครับ
เยอะเขาบอกว่าพี่ไออ่ะนั่งเป็นหลับ
เออ
หลับแล้วกลดัง
แล้วขยับเป็นอะไรแม่
ขยับเป็นกิน
โอ้โหแม่กินเพาะไป
ดีนะไม่บอกว่า
น้อง น้องใช่เขา แม่หนูผอมขนาดนี้หนูจะกินอะไรหนูไม่ค่อยกินหรอกค่ะ
แม่ครับแม่
คะ
ผมว่าจะไปที่ต่อไปผมจะไปเที่ยวบ้านป่าคำชะโนดนะครับแม่
ใช่
ผมเคยได้ยินประวัติแล้วน่าสนใจ
สวยมาก
ด้านในเขาว่าตอนคืนจะน่ากลัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แม่ครับ
ครับ
ไปด้วยกันไหมครับ
อ๋อแม่ขอตัวแม่มีธุระแม่นัดเพื่อนไว้
เล่นแชร์ดี
เป็นไงหรือเปล่า
แม่แม่อย่าแม่นัดมามอยกับเพื่อนเหรอครับ
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวเสร็จจากนี้แม่ก็ไปหาเพื่อน
ขอตัวค่ะค่ะ
โอเค
แล้วไข่มุกอะไปส่งแม่เปล่า
ไม่ไปครับจะไปกับพวกพี่เกด
อ้าว
เฮ้ยทำไมอะ
ทำไมอะลูกทำไมหนูไม่ไปกับแม่ล่ะลูก
ทำไมหนูเป็นคนแบบ
เป็นยังไงมันเป็นตั้งไหน
หนูเป็นน้องเน
ลืมไปว่าที่นี่คืออุดรบ้านแม่
บ้านแม่แม่ไม่หลงหรอก
โอเคงั้นแม่กินให้อิ่มเลยนะครับ
หนูจะไปเที่ยวกับพี่เกดกับพี่อาย
กิน
กิน
น้องจะเก็บเงินแล้วนะ
เอาเลยเรียก
คุณพี่
ค่ะค่ะค่ะ
เก็บเงินค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ไทยแลนด์มาอีกรอบนึงเก็บเงินครับ
ค่ะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะขอเซลฟี่
อ่า
โอ้ยได้เลยครับ
ค่ะ
ดีๆเหรอคะ
เอานับนับนับ่
หนึ งสอง
โอเค ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะคะ
พี่ไม่รู้อ่ะ
อ้าวพี่เกดหรือว่าจะเป็นป่าคำชะโนด
ฮะ
ป่าคำชะโนด
คือ
ป่าที่มุกบอกว่ามันลึกลับลึกลับน่ากลัวน่ากลัวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
Journey the Series แก๊งเฟี๊ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota